นอกจากพระเอกอบอุ่นคู่ขวัญเป๊ะเวอร์คุณต้นหนุ่มโฬมพัชฏะกับสาว Chompoo Araya แล้ว ยังมีหนุ่มสูงยาวข่าวดีมารอเข้าคิวรายงานตัวอีกด้วยล่ะค่ะ
ขึ้นแท่นเป็นหนุ่มในฝันสุดกรี๊ดของสาวๆไปแล้วล่ะค่ะสำหรับคุณต้นฤชวี พระเอกโฬมพัชฏะจากละคร คุณสามีกำมะลอที่รัก กับคู่ขวัญเปเวอร์น่ารักสุดๆยายพิมพ์ประพัฒน์ตัวแสบสาว Chompoo Araya และพลพรรคแก๊งสุดแซบที่เข้าขาแย่งซีนกันยับเลยค่ะ จนแฟนๆอมยิ้มได้ทุกนาทีที่ดู งานนี้ยิ่งหน้าบานกันสุดๆในงานวันเลี้ยงปิดกล้องละคร ที่ทุกคนต่างทุ่มเทเร่ง speed การถ่ายทำและปิดกล้องกันไปหมาดๆกับ feedback ละครที่กระแสแรงดีไม่มีตก จนเหล่าทีมนักแสดงเขาเป็นปลื้มโดยเฉพาะผู้จัดพี่นกจริยาที่หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง แถมยังแอบกระซิบว่ายังมีซีนน่ารักน่ารักให้ได้กรี๊ดจี๊ดจ๊าดกันอีกเพียบ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ
Feedback ละครดีมากค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ต้องขอบพระคุณจริง ๆ ค่ะสำหรับแฟนช่องสามที่ที่ติดตามกันอย่างอบอุ่นจริง ๆ แล้วก็ยังฝากให้ให้ติดตามต่อไปนะคะ เรื่องราวความรักของลิชวีกับพิมพาก็ยังมีอุปสรรคและการดำเนินต่อไปแบบที่ยังมีอะไรที่คาดไม่ถึงเรื่อยๆ ยังหวานมากขึ้นเรื่อยๆ
Feedback ดีมาก
เนอะเนอะ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ช่วงปีใหม่แล้วแบบว่าคนจะอยู่ดูละครกันไหมนะอะไรอย่างงี้เออ
โอ้โหไม่น่าเชื่อมากเลยนะฮะ
feedback ดี
ขอบคุณ ขอบคุณที่ทำให้ละคร
เฮ้ยขอบคุณอารมณ์ด้วยที่แบบว่าเล่นได้แบบหล่อฝุดๆอ่ะ
สนุกขนาดนี้นะ โอ้มันฝุดๆเลยน่ารักฝุดๆเลยครับอุ๊ยยังสนุกอีกเยอะเลย
เออ สนุกยังแบบยังจิ้นได้อีกอ่ะ
นี่ยังแค่เริ่มแรกแค่นั้นเองครับ นี่กลางๆเลยโอ้โหจะสนุกกว่านี้เลยยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งเต็มโอ้โหทะเลาะกันสนุกสนาน
ใช่ สนุกกว่านี้ เดี๋ยวได้กันด้วย
อันนั้นก็เอ้ยอย่าไปบอกเขาทำไมเรา
อ๋อ โอเค
ฝากเรื่องสามีกำมะลอด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังเข้มข้นสนุกมากๆเลยนะลุ้นมากเลยทีเดียวนะคะยังไงก็ฝากด้วยละกัน ก็รับประกันคุณภาพค่ะว่าสนุกแน่นอน โดยเฉพาะแล้วนะเป๊ะเวอร์